รัฐบาลประยุทธ์โดยคสช.ออกมาตรา 44 เกี่ยวข้องกับรถไฟความเร็วสูง เราไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกัน
นี้เนี่ยเราก็ถือว่ารักษามาตรฐานเราเลยนะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตาม จะมาทำเรื่องนี้เนี่ยเราก็พูดเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็ยังเน้นย้ำอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนมาตรฐานว่าคุณประยุทธ์ทำหรือคุณยิ่งลักษณ์จะทำรถไฟความเร็วสูง เราพูดกันมาแล้วเรื่องของความคุ้มค่าว่าคุ้มหรือไม่ทางคุ้มค่าทางเศรษฐกิจอาจารย์จะพูดซ้ำอีกสักครั้งไหมอาจารย์
ผม จริงๆก็เบื่อพูดหลายครั้ง ว่าในอดีตเนี่ยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วผมเคยเห่อ อยากจะเห็นรถไฟความเร็วสูงในประเทศไทย
ครับ
เพราะเห็นบ้านอื่นเมืองอื่นเขามีกันเราก็อยากมีมันโก้
อืม
แล้วเราก็คิดว่าคนอื่นเขามีได้เราก็น่าที่จะมีได้ แต่พอลงไปศึกษาแล้วเนี่ยผมใจหายและความคิดผมเปลี่ยน พอไปเห็นตัวเลข ขาดทุนกันหมดเลยในประเทศต่างๆก็ขาดทุนนะไม่ใช่ว่าจะขาดทุนแต่ในเฉพาะประเทศไทย
แทบทุกประเทศเลยใช่ไหมอาจารย์
แทบทุกประเทศยกเว้นอยู่ประเทศเดียวที่ไม่ขาดทุนถ้าจำไม่ผิดคือญี่ปุ่น
คือ อืม
นอกจากนั้นขาดทุนหมดฝรั่งเศสก็ดีที่อื่นก็ดี
ครับ
ปัญหามีอยู่ว่าประเทศไทยเนี่ยเมื่อมาสร้างที่ประเทศไทยเนี่ย การลงทุนทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับ ค่าโดยสารที่มันเกิดเนี่ยคนมันจะขึ้นมากน้อยแค่ไหนในทางธุรกิจ
อืม
ผมฟันธงว่าขาดทุนแน่นอน เพราะว่า คนที่จะขึ้นรถไฟความเร็วสูง ประหยัดไปได้สมมุติกรุงเทพหนองคายหรือกรุงเทพเชียงใหม่ ประหยัดไปได้ 2-3 ชั่วโมง
ครับ
ถามว่าคนที่นั่งรถไฟเนี่ย เขามีธุรกิจเขามีภารกิจที่ 2-3 ชั่วโมงนั้นเขาทำเงินได้เท่าไหร่มันต้องมาคิดตรงนี้ ถ้าเขาไปแล้วก็นั่งหลับๆตื่นๆไม่รู้วันๆจะทำอะไรเพราะฉะนั้น ยอมนั่งรถทัวร์ ยอมนั่งรถไฟธรรมดา หรือขึ้นเครื่องบิน low cost ก็ราคาพอๆกันและ low cost อาจจะประหยัดเวลากว่าด้วยซ้ำแต่ คุณจะเห็นว่าเพราะฉะนั้นคนที่จะนั่งรถไฟความเร็วสูงเนี่ย อาจจะอยากสักครั้งหนึ่งสองครั้ง
อืม
แล้วประหยัดเวลาไปได้ 2-3 ชั่วโมงเสร็จแล้วก็ ไม่รู้จะมันจะคุ้มได้ยังไง มันก็เหมือนรถไฟเด็กเล่นครั้งสองครั้งก็จบ
อันนี้มันตรงกับผมเลยอาจารย์แล้วเราก็พูดกันหลายทีแล้วที่บอกมันตรงกับผมก็คืออย่างตัวผมเองเนี่ยไปญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อย แล้วผมก็เคยขึ้นรถไฟความเร็วสูงนี่อยู่แค่2ครั้งครั้งแรกเมื่อหลายสิบปีก่อน คืออยากลองว่าเป็นยังไงก็ขึ้นจากโตเกียวไปโอซาก้า ไอ้ครั้งหลังสุดเนี่ยเมื่อปีที่แล้วก็อยากลองเหมือนกันเพราะมันเปิดรถไฟความเร็วสูงรุ่นใหม่รุ่นฮายาบุสะซึ่งวิ่งจากฮอกไกโดมาโตเกียวซึ่งมันเร็วที่สุดในญี่ปุ่นทันใหม่
ก็เหอะเอาซะหน่อย
ก็อยากลองเอาซะหน่อยแต่ถ้าถามผมจริงๆนะว่าระหว่างจากเมืองไปเมืองญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าผมเลือกเนี่ยผมจะเลือกอะไร
อืม
ทุกครั้งผมเลือกเครื่องบินนะอาจารย์
อืม
เพราะว่าเครื่องบินหนึ่งก็คือราคาเดี๋ยวนี้เนี่ยราคาตั๋วเครื่องบินสมมุติจากโตเกียวไปเมืองอาโอโมริเนี่ย ถูกพอๆกับจาก ราคาพอๆกับรถไฟความเร็วสูงจากโตเกียวไปที่เมืองเดียวกันนั่นนะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยการใช้เวลาเครื่องบินมันเร็วกว่านะรถไฟความเร็วสูงวิ่งไปเมืองนั้นเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงแต่เครื่องบินเนี่ยมันชั่วโมงเดียวถึงเพราะฉะนั้นความรวดเร็วพอยิ่งระยะยิ่งไกลเท่าไหร่เนี่ยเครื่องบินมันยิ่งเร็วกว่าเท่านั้น
เอาว่าในประเทศเขาประเมินกันว่าถ้ากรุงเทพวิ่งไปโคราช
อืม
จะต้องจ่ายค่าโดยสารเนี่ยมากกว่า500 บาท
ครับ
กรุงเทพไปเชียงใหม่จะต้องมากกว่า1,000 บาท
ครับ
ตกลงคุณนั่งรถทัวร์นั่งรถไฟธรรมดา ถูกกว่าเยอะ
อืม
และขณะเดียวกันถ้าจะขึ้นเครื่องบินก็ราคาสูสี
ครับ
เพราะฉะนั้นเครื่องบินลดระยะเวลามากกว่า
อืม
คนก็ถ้าอย่างนั้นบินไม่ดีกว่าหรือ ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเอาละในแง่ธุรกิจตัวผู้โดยสารเอง
อ่า
คงไม่เยอะ
ในแง่ความคุ้มค่าอาจารย์ไม่ได้คิดว่ามันคุ้มค่าละ
ในแง่ธุรกิจของตัวมัน
ครับ ครับ
อันนี้เขาก็จะบอกว่า แล้วผลกระทบที่ทำให้รถไฟความเร็วสูงตรงสถานีที่มันจอดเนี่ยมันจะเจริญรุ่งเรืองเพราะคนจะมาเยอะ
มันจะกลายเป็นฮับของบริเวณนั้น
อันนี้สมมติฐานแรกๆก็ผิดแล้วเพราะถ้าผู้โดยสารมันไม่เยอะมันก็ไม่ได้หมายความว่าตรงนั้นจะเป็นฮับที่คนเยอะเพราะผู้โดยสารมันก็ไม่เยอะนั่นประการที่หนึ่ง ประการที่สอง รถไฟความเร็วสูงมันวิ่งมาบางคนไปพูดว่าสองข้างทางจะเจริญ สองข้างทางเจริญได้ไหมครับ
ไม่จ้ะมันกลับเป็นถูกการถูกตัดขาดออกจากกันด้วยซ้ำไปสมมุติผมมีที่อยู่แปลงหนึ่งรถไฟความเร็วสูงวิ่งผ่านตรงเนี้ยปุ๊บที่สองแปลงผมข้ามหากันไม่ได้เลยนะอาจารย์
อืม
มันมีไฟฟ้าแรงสูงและรางข้ามผ่าน
อืม
ผมจะวิ่งจากซีกหนึ่งของบ้านผมเองไปอีกซีกหนึ่งเนี่ยผมต้องไปอ้อมหาสะพานตีกลับเข้ามาที่นี่ เพราะฉะนั้นมันกลับไปยิ่งหนึ่งก็คือ สองข้างทางเนี่ยไม่ได้เจริญขึ้นเลย
มันผ่าชุมชนออกเป็นสองข้าง
ครับ
ช้างม้าวัวควายสัตว์เลี้ยงมันจะข้ามไม่ได้เด็ดขาดเพราะมันต้องมีรั้ว
วิ่งข้ามไม่ได้ ครับ
ทึบๆแล้วก็ตัวคอนกรีตที่สร้างรางก็ทึบๆใหญ่ๆ
อืม ครับ
บางแห่งก็ต้องยกสูงแล้วก็มีรั้ว ตกลง บริเวณสองข้างทางไม่ได้มีการพัฒนาแต่จะพัฒนาแต่เฉพาะ สถานี
อืม
และสถานีมัน วิ่งมันไกลกันไหม
มันไม่ไกลไม่ได้อาจารย์ถ้ามันใกล้มันก็ทำความเร็วไม่ได้เพราะมันต้องอาศัยระยะเวลาหนึ่งในการออกตัวแล้วทำความเร็วถ้ามันถึงแล้วเนี่ยมันแป๊บเดียวถึงรถไม่ทันทำความเร็วเลย มันก็ไม่ใช่รถความเร็วสูงทีนี้ตัวอย่างที่มันแบ่งสองพื้นที่สองข้างเนี่ยถ้าคนไทยจะเห็นชัดที่สุดเนี่ยคือมอเตอร์เวย์กรุงเทพไปชลบุรี จะเห็นเลยว่าเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆกันคือเป็นถนนที่ถูกล้อมรั้วเพราะฉะนั้นสองข้างทางที่ไปเนี่ยอาจารย์สังเกต ถนนเส้นนี้ตัดเป็น10 ปีแล้วสองข้างทางไม่มีความเจริญ
ครับ
เว้นแต่ตรงจุดที่เป็นแยกออกเว้นแต่เป็นจุดที่เป็นจุดพัก รถตรงนั้นอาจจะมีความเจริญเท่านั้นเอง
และเขาบอกว่าเขาจะสร้างบนทางรถไฟเก่า แต่ว่าอีตอนเลี้ยวเนี่ยคุณคิดว่ามันเลี้ยวได้ไหม
มันไม่ได้อาจารย์เพราะว่าเอาง่ายๆเราขับรถยนต์เนี่ยเรายังรู้เลยว่าเราจะเลี้ยวโค้งเนี่ยเราต้องลดความเร็วลงหรือไม่เราก็ต้องตีโค้งกว้างๆหรือไม่ก็แหกโค้งไป คือถ้าเราไม่ทำให้ดีเนี่ยนะ
พูดง่ายๆว่ารถไฟความเร็วสูงนั้นจะต้องใช้โค้ง
โค้งกว้างคือถ้าโค้งแคบ
ประมาณ 3 กิโลกว่าจะ
ก็ต้องลง speed เล็กลงอ่ะ ก็ต้องกว้างอ่ะ
เพราะฉะนั้น ทางรถไฟเก่าเนี่ยมันใช้ไม่ได้ตลอดทั้งสาย
ไม่ได้
ทางตรงไหนที่จะเลี้ยวเนี่ยมันจะต้องไปกินที่ชาวบ้านเขาเพิ่มมากขึ้น
คือถ้ามันโค้งประมาณนี้ ไอ้ความเร็วสูงมันจะต้องโค้งออกไปมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อให้มันมีระยะทำความเร็วในไม่ลดความเร็วมากเกินไปในช่วงเข้าโค้ง
ตกลงการคุ้มค่าทางธุรกิจก็ไม่น่าจะคุ้มการคุ้มค่าทางเศรษฐกิจก็ไม่น่าจะคุ้ม
ทางสังคม มันแบ่งแยกชุมชนยิ่งไม่คุ้มอย่างไหมอาจารย์
ทางสังคม อันนั้นคือเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมมันจะยิ่งเดือดร้อนมากขึ้น
ครับ
แต่ว่าเรื่องทางการเมืองล่ะ ในเมื่อเขาบอกว่าจีนเนี่ยต้องการที่จะสร้างรถไฟความเร็วสูงเพื่อที่จะเส้นทางสายไหมจะลิงก์จากจีนเข้ามายังลาวเข้ามายังประเทศไทยจะเชื่อมต่อไปมาเลเซียและไปยังสิงคโปร์คุณจะว่าไง
เออ อืม อันนั้นผมมองในแง่ยุทธศาสตร์ของอาเซียนด้วยส่วนหนึ่งเพราะมันมียุทธศาสตร์ที่เรียกว่าอาเซียน Connectivity หรือการเชื่อมโยงภูมิภาคอาเซียนเข้าด้วยกัน อันนั้นอาจจะเป็นเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ที่จะผ่าจากจีนสามารถจะลงไปถึงสิงคโปร์อย่างที่อาจารย์พูดได้แต่ผมมองว่าถ้า ยุทธศาสตร์อย่างนี้เนี่ยประเทศอย่างจีนเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุด เพราะเขาจะผ่านลงมาทางที่ต่างๆรองมาเราก็คงจะได้บ้างแต่ว่าไม่ได้มากมายนัก
เราพอที่จะประเมินได้ไหมว่าจีนเนี่ยต้องการจะแผ่อิทธิพลลงมา ทางลาวทางไทยทางแหลมอินโดจีน
อืม ครับ
มาเชื่อมกับอาเซียนทางนี้
ครับ
เพราะจีนเองเนี่ย ก็แย่ง พื้นที่ที่ตัวเองมีอำนาจกับสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ผมเองค่อนข้างจะเห็นด้วยคุณอภิสิทธิ์นะว่า ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นผลประโยชน์ของจีนร่วมกับของไทยไทยก็มีผลประโยชน์ด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
ก็ทำไมไม่ลงทุนร่วมล่ะในเมื่อจีนเขาอยากจะทำ แต่เราเนี่ยในที่นี้เรากลายเป็นลงทุนเองทั้งหมด 100% และทำสั้นจุดจูเฉพาะกรุงเทพโคราช
อืม อืม
ซึ่งต่อไปก็คงจะขยายไปหนองคายแล้วก็ไปเชื่อมกับจีนแล้วต่อไปก็ขยายต่อไป แต่คำถามคือถ้าเราลงทุนเองเราทำไมกู้ยืมเงินจากจีนทั้งหมด จ่ายดอกเบี้ยจีน 2.5%
ซึ่งไม่ใช่ดอกเบี้ยต่ำ
ซึ่งดอกเบี้ยไม่ต่ำประการถัดไปยังกำหนดว่าคนที่จะมาออกแบบทั้งหมด คนที่จะมาเป็นวิศวกรในการทำทั้งหมด จีนบอกต้องเป็นของจีน
แล้วคนไทยจะได้อะไรแต่วิศวกรไทยล่ะ
อันนั้นเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนมาตรา 44 มันจึงมาไงล่ะ และขณะเดียวกัน จีนบอกว่า วัสดุเครื่องใช้ต้องเอามาจากประเทศจีนเพราะจีนมีเหล็กที่มีคาร์บอนแบบนั้นแบบนี้เหล็กประเทศไทยมันยังมีคาร์บอนแทรกใช้ไม่ได้เหล็กยังไม่เหนียวยังไม่
อืม
เพราะฉะนั้นจะต้องเอาเครื่องมือเครื่องใช้ที่สำคัญมาจากประเทศจีน
อืม
และยิ่งกว่านั้นอีก จีนบอกว่าราคากลางทั้งหลายเนี่ย ก็อาจจะไม่จำเป็นเพราะเป็นเรื่อง G2G เพราะฉะนั้นไอ้ราคากลางที่จะต้องมีการประกาศมีการเทียบราคากลางตามกฎหมายปปช.อาจจะไม่จำเป็นต้องทำ
มันจะไปเทียบราคากลางได้ยังไงอาจารย์ในเมื่อมันเป็นจีนเจ้าเดียวอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
จะเทียบระหว่างจีนกับจีนอย่างเงี้ย
เอ
ราคากลาง
อ
แต่ว่านิดนึงกลับมาเรื่องความคุ้มค่าทางการเมืองเนี่ยเมื่อกี้อาจารย์มองในภาพกว้างในการเมืองระหว่างประเทศผมกลับมองความคุ้มค่าทางการเมืองในภาพแคบนะอาจารย์ อาจจะมีคนได้กำไรทางการเมืองนะ อย่างเช่นรัฐบาลในปัจจุบันนี้ไงอาจารย์ก็รัฐบาลก่อนหน้านี้อยู่กันมาตั้งนานไม่เห็นมีใครทำอะไรได้เลย
คือ
ดูสิคุณอภิสิทธิ์ก็ไปเจรจาส่งคุณคนนั้นคนนี้ไปเจรจากับทางจีนก็ไม่เห็นจะสำเร็จเลยเอามาผ่านมาคุณสมัยคุณยิ่งลักษณ์จะทำ2 ล้านล้านก็ไม่โปร่งใสสุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จนี่น้องผมมาทำสำเร็จก็ดีกับความคุ้มค่าทางการเมืองของถ้าเรามองระดับจุลภาคนะอาจารย์
แต่จะเป็นความคุ้มค่าทางการเมืองหรือจะเป็นอนุสรณ์สถาน
เขาก็จะได้ แต่มันไม่ใช่ความคุ้มค่าทางการเมืองระดับชาติมันความคุ้มค่าทางการเมืองของเขาคนที่นิยม ต้องรัฐบาลนี้สิถึงทำสำเร็จรัฐบาลอื่นๆเลือกตั้งมาไม่ได้เรื่องทำเรื่องนี้ไม่สำเร็จหรอก
คนจะระลึกถึงเหมือนคุณมนตรีพงษ์พาณิชย์ไหม
อาจารย์จะกลัวว่าสุดท้ายพอสร้างไปแล้วพอเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ย มันจะกลายเป็นซากเป็นแท่งปูนเหมือนโฮปเวลแถวข้างวิภาวดี
ก็ถ้ามันรันยิ่งรันยิ่งเจ๊งเนี่ยมันจะไปได้ไหมล่ะ
อันนี้น่าห่วงถ้าทำอะไรรีบเร็วแล้วก็ไม่ตรึกตรองภาษาที่เขาใช้เวลาทำธุรกิจเนี่ยเขาบอกทำมันต้องทำ feasibility study ให้ดีซะก่อน ไอ้ feasibility study มันไม่ได้ดูแค่ผลกระทบเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวต้องดูทุกด้านให้รอบคอบ ผมละห่วงประเด็นนี้จริงๆอาจารย์ถ้าเขาเดินหน้าเร็วสร้างเร็วแต่พอเปลี่ยนรัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ตามที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย ถ้าทำต่อแล้วมันขาดทุนชิบหายวายป่วงเนี่ยนะอาจารย์ก็ไม่มีรัฐบาลไหนกล้าทำหรอกเพราะว่ารัฐบาลถัดไปเขามีฝ่ายค้านเขามีคนมาซักฟอกมาตรวจสอบแล้ว
มันก็ต้องทิ้ง
มันก็ต้องทิ้งถ้าเขาทิ้งเขาก็ถูกด่าอีกว่าคือไอ้รัฐบาลหน้าเนี่ยตายทั้งขึ้นทั้งล่องถ้าโครงการนี้มันทำออกมาแล้วมันไม่คุ้มค่าเนี่ยนะ
แล้วถ้าคุณเริ่มไปแล้วกรุงเทพโคราชรัฐบาลหน้าไม่ทำต่อก็ถูกด่าด้วย
อืมทำต่อแล้วเจ๊งก็ถูกด่าอีก
เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำต่อโคราชไปถึงหนองคายแล้วคุณทำไปทำไมจุดจูแค่นี้
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
200-300 กิโล
อืม
แล้วก็วิ่งไปแค่นี้
อืม
คุณก็ต้องทำต่อ แล้วพอคุณทำต่อคุณต้องใช้จีนต่อไหม
ก็ต้องใช้สิอาจารย์ใช้เทคโนโลยีใช้วัสดุใช้เหล็กใช้รถตู้รถโบกี้จากเขาหมดอ่ะ
ตกลงมันเริ่มจากจีนมันก็เลยต้องผูกมัดต่อไปไปหาจีนอย่างอื่นต่อไปอีก
อืม
และถ้าคุณมาดูมาตรา 44
นี่ก่อนการไปตรงนั้นนะเอาอีกนิดหนึ่งไอ้เรื่องการเมืองพอมองอย่างนี้เนี่ยความคุ้มค่าทางการเมืองระดับจุลภาคที่ผมพูดถึงอะเล็กๆเฮ้ยถ้าเขาคิดดีๆเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มค่านะเพราะว่าวันนี้เนี่ยคนอาจจะเชียร์ว่าท่านทำเลยท่านจะเป็นที่ชื่นชมแต่พอรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย
อืม
โหพอตอนแก่ๆเนี่ยถ้าคนเขาด่านี่แย่เลยนะอาจารย์
ก็น่าเป็นห่วงอยู่
ฮะ
อ้าว
อ่ะอาจารย์มามาตรา 44
ผมเห็นมาตรา 44 แล้วเนี่ยผมกลุ้มใจนะนี่ผมบอกคุณตรงๆข้อแรกเลยเนี่ยบอกว่าปกติกฎหมายของเรามันมีอยู่ ว่าจะต้องคุ้มครองให้วิศวกรและสถาปัตย์ เป็นของคนไทยในการเซ็นรับรองแบบ
อืม
ในการทำจีนก็อ้างว่า วิศวกรไทยและสถาปนิกของไทยเนี่ยไม่มีความชำนาญการไม่เคยสร้างรถไฟความเร็วสูงและจะทำได้อย่างไรต้องใช้ของจีนเท่านั้น
ครับ
แต่คุณรู้ว่าไหมว่ามันมีทางออก สะพานพระราม 9สะพานพระราม
อืม
8เราก็ใช้สถาปนิกของต่างชาติวิศวกรของต่างชาติเข้ามาร่วมกับสถาปนิกของไทยและวิศวกรของไทย แต่เมื่อมาร่วมกันแล้วเนี่ยมันได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
มันเกิดกระบวนการโอนถ่ายเทคโนโลยีโอนที่เขาเรียกว่า transfer know how ให้กัน
การ transfer know how ที่สำคัญก็คือกฎหมายที่บังคับว่า คนเซ็นแบบจะต้องเป็นวิศวกรและสถาปนิกของคนไทย
เพราะฉะนั้นคนจีนก็ต้องสอนคนไทยให้เป็นมากพอที่จะรู้พอที่จะเซ็นแบบได้
ไม่ใช่ไอ้คนเซ็นแบบคนไทยมันจะไม่ยอมเซ็นถ้ามันไม่รู้
ก็มันก็ต้องเรียนไงอาจารย์ก็เป็นการบังคับให้ได้สอนไง
ก็นั่นไง เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคนจะเซ็นแบบทีมของไทยที่จะเซ็นเนี่ย จะต้องมั่นใจเพราะว่าถ้าเซ็นไปแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือมันหักมันล้ม
ติดคุก
ติดคุกหัวโตและขณะเดียวกันหยุดใบอนุญาตตลอดชีวิต
อืม อืม
ตกลงคนไทยมันจะต้องขวนขวายเพื่อที่จะรู้ว่าถ้าเราทำงานด้วยกันมันทำกันเนี่ยมันมั่นใจไหมปลอดภัย แต่คุณไม่เชื่อเลยว่าคนไทยจะไม่มีปัญญาที่จะพอกลั่นกรองเลยเหรอ
คืออันนี้ผมเสียดายถ้าเราจะลงทุนมากมายขนาดนี้เนี่ยมันควรจะทำให้การลงทุนครั้งนี้เนี่ยมันทำให้คนไทยได้เรียนรู้ เทคโนโลยีได้มีการส่งต่อเทคโนโลยีให้คนไทยได้มีความรู้
ตอนนี้เนี่ยเขากลายเป็นว่าอ่ะถอยออกมาว่าให้จีนต้องมีการให้ความรู้ เรียกว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีผมบอกตรงๆนะผมไม่เคยมั่นใจ สองข้อ ข้อที่หนึ่งจีนเองมีรถไฟความเร็วสูงมาประมาณสัก10 ปี
ครับ
ก่อนหน้านั้นก็ไม่รู้
อืม
และจีนเก่งมากขนาดนั้นเลยเหรอจีนมีคุณภาพจีนมีเรื่องความปลอดภัยนะสุดยอดจริงๆหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ
ฮะ
ถ้าเทียบกับฝรั่งเศสเทียบกับเยอรมันหรือเทียบกับที่อื่น ผมไม่ค่อยมั่นใจในความสามารถเท่าไหร่นี่พูดกันตรงๆจีนทำรถไฟความเร็วสูงเยอะก็จริงในประเทศของเขาเพราะประเทศเขากว้าง
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะปลอดภัยและเขาจะเก่งกว่าชาติอื่น
อืม
ประการที่สองการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ไม่ได้ให้คนไทยรับผิดชอบที่ต้องเซ็นและต้องเรียนรู้จริงๆแต่เป็นการถ่ายทอดยังไม่รู้เลยว่าจะทำไง ถ่ายทอดเหมือนกับ บอกเหมือนกับให้ดูเฉยๆผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่จะให้ดีต้องให้คนไทยเซ็น
นั่นคือเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะอาจารย์อีกอันหนึ่งที่น่าหนักใจผมไม่ มันหนักใจว่าถ้ามีการใช้มาตรา 44 มาเพื่อทำให้เกิดหรือมาเอื้อประโยชน์ต่อการให้จัดซื้อจัดจ้างมันรวดเร็วขึ้นกว่าปกติผมไม่ได้พูดว่าทุจริตนะอาจารย์คือคำว่าธรรมาภิบาลเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะเรื่องการทุจริตเท่านั้น แต่ว่าการที่ทำให้โครงการทุกโครงการสามารถตรวจสอบได้เนี่ยถือเป็นโครงการที่มีธรรมาภิบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการที่ต่อให้ไม่มีการทุจริตแต่ไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ โครงการนั้นๆเนี่ยก็ถูกตราหน้าได้ว่าเป็นโครงการที่ไม่มีธรรมาภิบาล
และคุณเป็นห่วงตรงไหน
ผมเป็นห่วงเสียอาจารย์เพราะว่าพอถึงขั้นนั้นเนี่ย สุดท้ายแล้วมันไม่มีคนคอยตรวจสอบมันทุกอย่างมีการจัดซื้อจัดจ้างได้อย่างรวดเร็วเป็นไปตามอำนาจของคน
กฎหมายของเราเนี่ยมีอยู่และก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลปัจจุบันเป็นการประกาศและกำหนดเองด้วย
ครับ
ว่าถ้าการลงทุนเกิน 5,000 ล้านจะต้องให้ซุปเปอร์บอร์ดเป็นคนอนุมัติ
ครับ
แต่เที่ยวนี้ก็ออกกฎมาตรา 44 ออกมายกเว้นว่าเรื่องนี้ไม่ต้องเข้าซุปเปอร์บอร์ดมันก็ตรงอย่างที่คุณพูดใช่ไหม
อืม
เราสร้างมาตรฐานไว้ แต่ยังอยู่ในรัฐบาลเดียวกันเลยบอกเฮ้ยตรงนี้หยุดชั่วคราวสำหรับโครงการนี้
คือซูเปอร์บอร์ดก็ทำให้มันเร็วขึ้นกว่าปกติอยู่แล้วนะอาจารย์
มันก็ทำได้ทำไมจะทำไม่ได้
แล้วมันก็ทำได้
ก็ให้ซุปเปอร์บอร์ดเขาได้พิจารณาถ้าเขาไม่เห็นด้วย
ครับ
ก็จะได้ดูกันว่าทำไมเขาไม่เห็นด้วยถูกไหมครับ
ก็อันนี้เป็น Head of Superboard ไงอาจารย์
อ้าวก็ไปยุติทำไมล่ะอันนั้นที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองเราบอกว่าต้องมีราคากลาง แต่เที่ยวนี้ก็บอกราคากลางไม่ต้องมี และอันที่สามที่คุณพูดเรื่องธรรมาภิบาล
ครับ
ก็คือว่าเขาบอกว่าเที่ยวนี้มันเป็นการตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีน เพราะฉะนั้นเลยให้ สภาพัฒน์ของจีนเป็นผู้เลือกเอกชนมาทำสัญญา
อืม
โดยที่เราไม่ต้องเลือก คุณวิทเยนเงินของเรา เรากู้จากจีนก็จริงแต่เป็นเงินของเราเราจ่ายดอกเบี้ยเต็ม
เป็นเงินของเราที่ต้องพูดด้วยว่าเราที่นี้เนี่ยหมายถึงประชาชนทุกคนที่ดูทีวีอยู่ในขณะนี้ด้วยเพราะเงินภาษีของทุกคนเนี่ยจะต้องนำไปใช้จ่ายดอกเบี้ยจ่ายเงินต้นให้กับจีน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วเราจะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเลือก
contractor หรือเลือกคนที่มาทำบริษัทเอกชนที่เข้ามาร่วมงานเลยหรือ
กลายเป็นคนจีนเป็นคนเลือกรัฐบาลจีนเป็นคนเลือก
และจีนเองก็อยากจะสร้างอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ และขณะเดียวกันต่อไปเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมันจะมีปัญหาไหม
มันต้องมีการศึกษาแน่ๆอันนี้ผมจะฟันธงไม่ได้ว่ามีแต่มันต้องมีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม
แต่คุณมั่นใจได้เหรอ เขตเศรษฐกิจพิเศษตามชายแดนคุณจำได้ไหม
เขาก็ทราบมันเคยมีการออกมาตรา 44 มาเพื่องดเว้นเรื่องการ ศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมกันมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องผังเมืองในเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เคยมีเกิดขึ้นมาแล้วซึ่งเรื่องนี้น่ากลัว
เช่นแถวโรงพยาบาลศิริราชก็เคยมีแล้วใช่ไหมไม่ต้องสร้างผลกระทบสิ่งแวดล้อม
อันนั้นตอนที่จะสร้างตอนแรกๆที่คสช.จะเข้ามาเลยก็คือที่จะสร้างอาคารในโรงพยาบาลศิริราชก็ให้งดเว้นการ ศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแต่ว่าถ้าเทียบกับอันนี้นะอันนี้ใหญ่โตกว่ามหาศาลเลยเพราะว่าเส้นทางรถไฟที่จะไปสู่ภาคอีสานได้เนี่ยต้องผ่านเทือกเขาซึ่งตอนเด็กๆเราท่องจำอยู่เสมอว่าเทือกเขาดงพญาเย็น ตรงนั้นเนี่ยเป็นป่าที่เชื่อมต่อหลายจังหวัดและเป็นป่าที่ทุกวันนี้เนี่ยยังเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงมากก็คือบริเวณพื้นที่เขาใหญ่ตรงบริเวณนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยมันยังไม่มีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมกันเลยเหรอถ้าจะทำโครงการอย่างนี้ แต่เขายังไม่ได้งดเว้นนะอาจารย์นี้ต้องละเอาไว้ก่อนว่าเราเป็นห่วงว่าจะมีการงดเว้นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า
ผมเคยสัมภาษณ์คุณอภิสิทธิ์มาหลายต่อหลายครั้ง
ครับ
ในเรื่องนี้ คุณอภิสิทธิ์บอกว่าจริงๆแล้วเราต้องดูจุดแข็งและจุดอ่อนของเรา
ครับ
กับจุดแข็งและจุดอ่อนของจีน
ครับ
เรื่องของการก่อสร้างรางเรื่องของการก่อสร้าง ภายในประเทศเราเก่งพอสมควรเราทำได้
อืม
แต่เรื่องการเดินรถสิ จีนเขาอาจจะมีเทคโนโลยีดีกว่าเราเพราะเราไม่เคยเดินรถไฟความเร็วสูง
เรื่องระบบ
เรื่องระบบการเดินรถ และไทยเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการรถไฟแห่งประเทศไทยเดินรถแล้วก็ขาดทุน
ครับ
ทำไมไม่ให้จีนเขามาร่วมลงทุนและให้เขาได้ช่วยวางระบบการเดินรถ เพราะฉะนั้นเมื่อเขา มีส่วนได้ส่วนเสียเขาก็ต้องทำให้ดีที่สุดถูกไหมครับ แต่นี่เรากลายเป็น ลงทุนเองแต่ให้เขามาทำ
ลงทุนเองไม่มีเงินก็กู้เขา แล้วก็เอาเงินที่กู้จากเขามากลับไปจ้างเขาให้เขามาทำ
แล้วซื้อรถเขามาเดินแต่เรากลายเป็นเรามาสร้างทำระบบเองในการบริหารจัดการเดินรถ
อืม
เอาไอ้สิ่งที่จุดอ่อนของเราขึ้นมาทำแต่ไอ้จุดแข็งของเรากลับไปยกให้จีน ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจถ้าเราจะร่วมกันให้ดีเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้ไหม
ผมก็ไม่เข้าใจนะบทเรียนก็มีอยู่แล้วเราก็พูดกันแล้วพูดกันอีกโครงการนี้ตั้งแต่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์จะทำ แล้วก็ยังจะทำกันอีก
และถ้าคุณกลับมานั่งคิดดู ทำไมเราเอาใจจีนขนาดนี้หรือกลัวจีนขนาดนี้
คืออาจจะเป็น วิเทเขาเรียกอะไรวิเทสโลบายใช่ไหมอาจารย์
วิเทโสบาย
วิเทโสบายใช้ศัพท์สูงหน่อยก็ เป็นอุบายที่ใช้ในการ balance ถ่วงดุลระหว่างประเทศ ก็ทรัมป์บ้าๆบอๆก็ไปอิงกับจีนซะหน่อยเพื่อจะได้
โอ้แต่ควรถ่วงดุลขนาดนี้เลยเหรอ
ถ่วงทางข้าง
เรือดำน้ำ
คุณ
เราก็แย่ไว้1ลำแล้วก็บอกว่าอาจจะซื้อถึง3ล
แถมหนึ่ง
ำและ รถถังก็จีนเรือดำน้ำก็จีนรถถังก็จีนเที่ยวนี้รถไฟความเร็วสูงก็จีนมาดำเนินการในประเทศไทย
อืม อืม
คุณคิดว่าในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศเราเอียงมากไปไหม
ผมว่าอันเนี้ยน่ากลัวเพราะว่าเอียงมากไปไหมนี่ไม่แน่ใจแต่ว่าเราใช้ทุนมากเกินไปหรือเปล่ากับการวางนโยบายการต่างประเทศลักษณะนี้ เรากำลังเอาภาษีประชาชนเป็นตัวประกันจำนวนมาก
แต่ว่า และอีกประเด็นหนึ่งก็คือมันอาจจะสอดคล้องกับวัฒนธรรมไทย เราเป็นนักบริโภคนิยมใครออกโทรศัพท์มือถือใหม่เราซื้อใครออกเครื่องมือเครื่องใช้ใหม่เราซื้อเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เราอยากมีรถไฟความเร็วสูงสบายดีไม่ต้องทำอะไรให้จีนเข้ามาออกแบบให้จีนเข้ามาดำเนินการเอาวิศวกรมาสร้างเอาเครื่องมือเครื่องใช้เข้ามาเหมือนกับเราซื้อสำเร็จมาวางและเราก็ ใช้
แล้วคนไทยหลายคนก็อาจจะมีความสุขดีที่ถ้ารัฐบาลจะทำรถไฟความเร็วสูงมันเท่ดีนะประเทศไทยจะได้มีรถไฟความเร็วสูงกับเขาบ้าง
ไม่ได้นั่น แต่เราไม่ได้คิดว่าการพัฒนาเทคโนโลยีความสามารถของวิศวกรความสามารถของสถาปนิกและประเทศไทยมันต้องเดินระยะยาวใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าทำแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า ผมก็ค่อนข้างจะเศร้าใจนะครับนี่พูดกันตรงๆ